ม่ส่งข้าวแม่ส่งพี่พน้องๆเอกเอสิปันแงกกโกนดีกต่างวันกุเมืองตะหมดทางแสงค่ะเนาะออคาเมื่อใก็เป็นวันที่5เดือนธันวาคมปี2522ค่ะในตอนรายการเฮาค่ในวันเมื่อใดก็เตออนพี่พน้องๆเฮา่มาับถอมตวยข่าวง้าวตั้งป๊อดเวงนําคําค่ะในวันเมื่อใดก็จังหนังว่าค่ะเนาะก็พี่น้องนําคําออนกัน ตกจใจตื่นซานโกเฮย้อนปวันเล,ลยยินเสียงกองเสียงหมากเห็นจังไหนคะเนาะเฮ้าคาม่าถ่อมด้วยรองตั้งเปิงเปลี่ยนมันอิกเนึงเหนี่ยคะเนาะว่ามันเป็นจิงหืมีจังหือเมื่อไก่นั่นปอดอ่อนตอนหนึ่งกอไหลลาเหนะเป็นไปนอกค่กาก๋วยเย้าเนาะเฮ้าคาม่าถ่อมด้วยเทียงอีกหนึ่งคะ่ะออาคาเมือไนค่ะเนาะเมือไนวันที่หาดเอินโทนที่หนึ่งเปีย0 2 2เห็นเศ้าสองคะ่ะ ข้าวย่ำกลางในนั่นในข้าวอันเป็นดับซึกเทียนเอลเอข้ามาแนโตตีในเว้งนําคําสีไหว้สีข้าออกกว่าขึ้นดับซึกมานซ้ําปล่อยหมักใส่เตื้อใส่เฮิอนก้นวานสีมีก้นหมัเจพาก็วานในข้าวก้นนําคําลาในดีจมเงาหางเสียงได้ว่าเมินในข้าวย่ำกลางในคะเนาะหมอกเกามมงเจังนห่นะดับซึกเทียนเอลเอคะเนาะขับย้ายไปเข้ามาดีในปอกหนองจ้างแลปอกเวิงสะา อันมีฝ่ายออกเวงนำำําคําเขาเข้ามาเสียวและต้องถามก้นกว่ามาดีหิมตางเขาวเวงิงอิดออดเสปองมือกว่าขึ้นไหวเสปองมือเยาอำ่ำเฮือง่ะดับซึ่งมารเขาในก็อยู่ฝ่ายจ้านเวงสิปล่อยมากกว่าตั้งออกจังกว่าตือใส่เหิอนก้นหวานวในออ่ ก็นาคาดัดในว่าเมื่อไนเข้าวยามกลางไหนคะเนาะซึกเทียนเอ๋อเขาเฮ็ดงาซึกสองสายเสียวและเขามาสายนึงไนมาตังปอกกองหนองจงังอันมีหองอยาลงแทงสายนึงซ้าเขามาตังหวานเว่งสาเขามาเย้าอําเฮ็ดสังหังก้นเมืองหนังเก่าดีตั้งเขาเวเองนั่นคะ่จะจเะจท,ทําทําอิดออดเสียือกว่าขึ้น ก้วยกาวาไหวเศษเขาเมื่อยาอวซึ่งมานซ้ําอยู่ฝ่ายจันเวียงเหี่ยวก็ยืดกว่าฝ่ายออกเวียงหลายปอกหลายกําดตีอันซึกเทียนเอลเอเขามามามือกว่านั่นนะคะอ๋อมักซัาตกใส่เฮิรนปี่นองค้างตีในปอกหนองจางเสียวและเฮ็ดให้มีก้นเลยหับมาเจ็บหาก็ว่าไหนคะอ๋อก้นนําคําสืบลาเทียงว่าอันหมาเจ็บนั่นเป็นก้นเฮิรนเหลี่ยวกันก้นเทากอป้าลูกอ่อนกอป้า อ่าปองใจตับซึกมานเฮสั่งแลเขาล่ามลิมยือลงกว่าจังนั้นเนาะสัมมานหน้าใจก้นเมืองก้ยว่าไหนเขาตีเว่งนําคําก่อตีเว่งนําคําก่อเปินอ่อนกันตกใจโกแฮสเนาะอืดพักดูเฮินอืดห้านขายโคของ มิพะไรฮัดออกมากเหนือเ้นตั้งค่ะไลๆ่ๆโกโก้เฮเฮเยวและถ่อมเงาลายโกเป็นปางตึกตีในเว้งสําไลยิ่นเทียงว่าดับซึกเถียนเอลเอเลตั้งดับซึ่งมานเป็นปางตึกกันตั้งหวานกองตาบับหวานค้ากองเป้งโหนออนำำนหน้าเจอไนนะคะค่ะตีนําค้าไนในหนือมือเอว่าค่ะเนาะก้นซึกเถียนเอลเอสองก็ะมาเก็บขอนตีในกะสีย่าเปิ้นยือตายอํำหัวเป็นไผยยือจุ่มไหลยือเขา พี่น้องนําคําเขาได้อ่อนกันไม่ใจโกซึกเทียนเออเขามาตอบแต้นเคลื่อนสีก่อการหายถึงมากลางในในซัามีลอสุกยุงยางจึงไหนจึงหนังหนในขาอ่ออขาเน่ก็เป็นเงาไลาค่คณะอันเกิดขค้ื่อนตีดงปอดเวงน,ำำน้าค้าในคณะเมืองถุงมา้า่ะเมืองไต่ปอดห่องว่าจังหนังหนในขาอ่อ่ะข่าวเงาเงาไา่มันคณะแต่เป็ี่นจึงหือสืบเป็นจึงหือจึงหากว่าแทงอันวันนั้นก็ ป้มีลองคืบนาที่เอามาเปินเผาลานในปันปีปีน้องๆเข้าคา่ากวยอยู่ว่าจังหนังไในใน่ะอออ่คค้ขคอมูลอันนด้ก็เลยปึ่งอิงเอามาดีห้องการข่าวเง้าหางเสียงได้ออกไวค้ค่ะออ อ๋อค่ะกําในก่อข้าวได้อ่อนพี่น้องค่ะมา่อมด้วยคั่นแลกเงินแลกตองอีนค่ะเนาะตอนตาในวันเมื่อใดมือไก่ค่ะเนาะตอนรายการฮาค่ะตอนนึงนั่นในกอเปิ้นาลั่นในปนพี่น้องค่ะเกี่ยวกับเลยลองเจอแมงตาเป็นโควิด19สายเจอพันธุใหม่ในก่อป้อมีมาเที่ยงยาวในค่ะเนาะอันเก่าก้มไปหายอันใหม่ก็ซ้ําป้อมาเทงยาวเฮ็ดใค่ะนะมันก็เฮ็ดให้ หนอก้นวันก้นเมืองในเด็กก็ทบตั้งหยาบอยู่ซังอยู่เหตุจดงนหนคะหนะ้าการไปมักมีการหากินเร่งต้องเงไหนคะ่ะหนอคันแรกงเงินในวันเมื่อไนคะ่ะดีเงินมานคะ่ะน้อเงินมานหนึง่งแต่แรกแลกเงินไทยอยู่1,869เกคะ่ะ18 6 9บเกาบาทคะ่ะเอา1 0 0 0 0 0นเนี่ยค่ะนะเพราะว่าเป็นเงินแขกคะ่ะ10,000 0นเนี่ยก็เด้ดแรกแรกเงินแขยู่ สามปหาห้าจ็ดยวนค่ะสามปหาห้าสิบเจ็ดย้นไหนคะเอาอันนห้เป็นเงินมาร์เรกเงินแข่ไหคะกําไนดมาด้วยขันค้ำอีกหนึ่งค่ะเนาะขันค้ำในคืนห้าโลกไหนะคะปีใหม่เย้าค่ะเนาะมังกอกอติก่าซื้อค้ำเป็นโคตรปีใหม่หา้าเนาะโคตร ตอนโตเจ้าเก่าเจ้าในขะเนาะอะมางเจ้าก็ดเด็วกว่าซื้อเก็บไว้ฮะใครฮู้ใน,น,นมางเจ้าก็ดเด็กไข้หู้ในขะเนาะคันค่ําได้ๆรัอโลโลยอย่าไปว่าเตโล่งค่ะคืนๆๆติ๊กๆคันค่นคําไทยในได้ถึง30,000คือนคืนนอนพี่น้นอ,นองเฮาค่ะ ว่าเป็นคําแตงค่ะเนาะคาแต่งวัดองหดเฮงห้าปะห้า่ะปเพราะว่าเป็นคาฮางเคิงซ้ำงกาเงปายบาทค่ะเนาะ29ง5 0เ้ปบาทค่ะโอ้ยคํำหน,นึงคืนคืนคืนค่ะเนาะมืออ่อนหน้าเดถึงปีใหม่น่นเฮาคัาเดเลยว่าเ,เป็น28งค่ะเนาะเมื่อเร็วกว่าเป็น29ปลายขึ้นยาวนะคะขันคําก็ขคืนอยู่ดิ๊กนะคะเนะาะเมื่อเลยเก็บ อันนี้ก็ตอมเงินไลหลกว่าซื้อค้ําได้คันค้ําสําคืนอยู่ติ๊กๆหน,น,น,น่อยค่ะเนาะค่ะกําในเฮากลับมาตวยคันค้ําติในเมืองคมตมค่ะเนาะ หนึ่งกบกาหือเออขันคําเมืองห่มตุ่มก็คืนเหมือนกันเพราะเป็นคําแตงขนาดอกคอกสวยในหนึ่งแกบในขนานด1 8น2 0 0หเฮงค่ะ1 8 2่0 0้าน8 2หงเฮงน่ค่ะเพราะเป็นคําหางเคร์ซัึ่งซานเจ็นห่งหเฮงค่ะ1 7 1 5ง0้านเจหง้งนอ๋อ 000. 25, 000. 15, 000. อันนี้เป็นขันคํนาตีในเมืองหม่มตุ่มเนค่ะนะ ก็จ้งหนังว่าค่ะเพราะว่ามาด้วยย่อนเปิดสั่งแลคันค้ําในมันคืนละปะ้อาะไหนถึง พี่นอค่ะด้วยคณะเนะจอแมงตาเป็นโควิด19เกค่ะเนาะเพราะวา่าเจอแมงต้าเป็นโควิด19ล่ามแพเฮดิมใจคะ่ะมันก็เฮตไทยก้นอันมีเงินมีต้องเขาก้นลงตื่นล่างเขาก้นให้การไปมากมีเขานั่นเปินก็อําฮัดเอาเงินตื่นในค่ะกว่าลงตื่นล่างว่าสังเฮเจงไหนคะกลลาําไรเปินก็สามารถซื้อคําเก็บไหวค่ะเนาะบางก็ไน้นะพี่นอค่ะเปินปลลก้าคาค่ะเนาะก้นที่อันเปลินลก้าคาเมื่อคําลงก็ซื้อไวหวเฮไหนคะ อ๋อซื tourism, hmm. ้อซื้อไว้เหรอเพราะว่าข้าคืนก็ขายขึ้นเฮ็ดจังแหนย้อนไะว่าเจอแมงดาเป็นโควิด19แพร่ล่าและเปิ้นก็อนเพรฮัดลงตื่นฮัตลงอย่างกันนั่นน่ะเนาะแหวก็เปิ้นก็ซื้อข้าไว้พราะมีคนซื้อนำๆเนี่ยก็ขั่นข้าก็คืนเฮ็ดไหนคนเนาะอันนี้ก็ตีป้าค่ะก็เนาะหรือนั่นก็ตีมีแทงหลายลองหลายตั้งค่ะนะเตี่ยนเฮ็ดให้ขั่นข้าคืนในี่ยค่ะอ๋อค่ะยินจมพี่น้องค่ะกูก็ที่รับทอนปันแห่งขันอ้อย้อนสุปันให้เลยอยู่เลยกินวาแงไรอดเพชรกันกูก็กุ้กวนเสกําค่้ำขา